แบบฝึกหัด 1.3 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ขนาดของมุมที่มีหน่วยเป็นเรเดียนต่อไปนี้มีขนาดกี่องศานะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ เราก็จะใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เราก็จะได้เนื่องจาก ค่าพายนะคะ เท่ากับ 180 องศานะคะ ดังนั้น 4 พายนะคะ เรเดียน ก็จะเท่ากับ 4 พายคูณกับ 180 ส่วนพายองศานะคะ เนื่องจาก 4 พายคูณ 180 ส่วนพายนะคะ เท่ากับพายตัดพายนะคะ 4 คูณ 180 เท่ากับ 720 นะคะ ดังนั้น มุมที่มีขนาด 4 พายเรเดียน มีขนาดเท่ากับ 720 องศานะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากพายเรเดียน เท่ากับ 180 องศา ดังนั้น ลบ 7 พายส่วน 4 เรเดียน เท่ากับ ลบ 7 พายส่วน 4 คูณด้วย 180 ส่วนพายนะคะ และก็เนื่องจาก ลบ 7 พายส่วน 4 คูณกับ 180 ส่วนพาย เท่ากับพายตัดพายนะคะ แล้วก็ 4 46 4 5 20 นะคะ ลบ 7 คูณ 45 ได้เท่ากับลบ 315 นะคะ ดังนั้น มุมที่มีขนาดลบ 7 พายส่วน 4 เรเดียน มีขนาดเท่ากับลบ 315 องศานะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เนื่องจากพายเรเดียน เท่ากับ 180 องศา ดังนั้น ลบ2พายส่วน3เรเดียน เท่ากับ ลบ2พายส่วน3คูณกับ180ส่วนพายองศานะคะ แล้วก็เนื่องจากลบ2พายส่วน3คูณกับ180ส่วนพายนะคะ เท่ากับพายตัดพาย3 68 30ได้0นะคะ ลบ2คูณ60ก็เท่ากับลบ120นะคะ ดังนั้น มุมที่มีขนาดลบ2พายส่วน3เรเดียน มีขนาดเท่ากับลบ120องศานะคะ ต่อไปข้อที่4เนื่องจากพายเรเดียน เท่ากับ180องศา ดังนั้นลบ5พายส่วน6เรเดียน เท่ากับลบ5พายส่วน6คูณ180ส่วนพายองศา เนื่องจากลบ5พายส่วน6คูณ180ส่วนพาย เท่ากับพายตัดพายนะคะ6 38 6 0นะคะ ลบ5คูณ30ก็จะได้ลบ150นะคะ ดังนั้น มุมที่มีขนาดลบ5พายส่วน6เรเดียน มีขนาดเท่ากับลบ150องศานะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ เนื่องจากพายเรเดียน เท่ากับ180องศา ดังนั้น11พายส่วน5เรเดียน เท่ากับ11พายส่วน5คูณด้วย180ส่วนพายองศา เนื่องจาก11พายส่วน5คูณ180ส่วนพาย เท่ากับพายตัดพายนะคะ5 35 5 6 30นะคะ11คูณ36ได้เท่ากับ396ดังนั้น มุมที่มีขนาด 11 พายส่วน 5 เรเดียน มีขนาดเท่ากับ 396 องศานะคะ ข้อ 6 นะคะ เนื่องจากพายเรเดียน เท่ากับ 180 องศา ดังนั้น 3 เรเดียน เท่ากับ 3 คูณ 180 ส่วนพายองศานะคะ แล้วก็เนื่องจาก 3 คูณ 180 ส่วนพาย เท่ากับ 540 ส่วนด้วย 180 นะคะ ก็จะประมาณ 171.89 นะคะ ดังนั้น มุมที่มีขนาด 3 เรเดียน มีขนาดเท่ากับ 540 ส่วนพาย หรือประมาณ 171.89 องศานะคะ